รัฐมนตรีกระทรวงแรงงานเผยหลังจากนายกรัฐมนตรีมอบหมายให้ดูแลงานด้านกฎหมายระบุกำลังวางแผนจับกุมนายสุเทพเทือกสุบรรณตามข้อหากบฏและแกนนำคนอื่นโดยจะทำสำเนาหมายจับ สองร้อย ฉบับแจกจ่ายให้เจ้าหน้าที่จับกุมทันทีทุกที่ที่นายสุเทพปรากฏตัว ศาลอาญายกคำร้องกรมสอบสวนคดีพิเศษที่ขอออกหมายจับแกนนำกปปส สามสิบห้า คนในข้อหากบฏโดยเห็นว่าผู้ถูกกล่าวหาไม่มีเจตนาหลบหนีด้านแกนนำนปชยืนยันพรุ่งนี้ไม่ชุมนุมตามสี่แยกใหญ่กลางกรุงตามที่เป็นข่าว น้องเมรัชนกอินทนนท์นักแบดมินตันแชมป์โลกหญิงของไทยได้รับการโหวตจากสำนักข่าวชื่อดัง Fox Sports Asia ร่วมกับนักกีฬาดังอย่างแมนนี่ปาเกียวและชินจิคากาวะลุ้นรางวัลนักกีฬายอดเยี่ยมเอเชีย สองพันสิบสาม ชวนคนไทยร่วมโหวตระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบสอง มกราคมนี้ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟ็อกซ์สปอร์ตเอเชีย ดอท คอม สแลช เอเชีย
สนับสนุนโดย สินเชื่อเพื่อ เอส เอ็ม อี จากไทยพาณิชย์